ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Garage Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถมินิแวนระดับพรีเมียมที่ผสมผสานความหรูหรา ความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้อย่างลงตัวกับรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก จากค่ายเกาหลีที่กำลังมาแรงที่สุดในตลาดโลก นั่นก็คือ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก ครับรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็น Luxury เอ็ม พี วี ที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดทั้งคัน ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและระบบความปลอดภัยซึ่งตอบโจทย์ทั้งครอบครัวใหญ่และผู้บริหารที่ต้องการรถที่ทั้งสบายและมีสไตล์ในเวลาเดียวกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่พัฒนาให้ดุดันและทันสมัยกว่ารุ่นก่อน ภายใต้แนวคิด Opposite United ที่เป็นเอกลักษณ์ของเกียยุคใหม่ด้านหน้ามีกระจังหน้าแบบ Tiger Nose ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมแถบโครเมียมที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดเต็มระบบที่มีลาย ดี อาร์ แอล แบบ Signature Star Map ที่ดูหรูหราและมีความเท่ในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมที่ดูมีพลัง เสริมให้ภาพรวมดูสปอร์ตและแข็งแรง เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกปรับให้มีความเรียบหรูแต่ยังคงความบึกบึน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วเพิ่มความหรูหราอย่างลงตัว เสาซีด้านหลังมาพร้อมแถบโครเมียมดีไซน์พิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ของ Carnival ทำให้รถดูยาวโปร่งและสง่างามส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวที่พาดยาวตลอดฝาท้ายให้ความรู้สึกโมเดิร์นและมีระดับแบบเดียวกับรถยุโรประดับหรู ในส่วนของประตูบานเลื่อนคู่หลังนั้นแน่นอนครับ เป็นระบบไฟฟ้าแบบ Smart Power Sliding Door ที่สามารถเปิดได้ทั้งจากกุญแจรีโมทหรือปุ่มสัมผัสเบาๆ ที่มือจับเพิ่มความสะดวกสบายสุดๆสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารครับ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก ยังคงความโดดเด่นในด้านพื้นที่และความสบาย ด้วยห้องโดยสารขนาดใหญ่รองรับได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด ที่นั่งในบางรุ่นแต่ในประเทศไทยคาดว่าจะมีทั้งแบบ เจ็ด และ แปด ที่นั่งให้เลือกวัสดุภายในระดับพรีเมียมใช้หนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บด้วยลวดลาย diamond stitch พร้อมตกแต่งด้วยแถบลายไม้และโลหะซาตินที่ให้ความรู้สึกหรูหราทันทีที่ขึ้นไปนั่ง บริเวณคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งในส่วนของเรือนไมล์ดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ให้เสียงคมชัดสมจริงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบปรับอุณหภูมิ และช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน จุดเด่นอีกอย่างของ Carnival คือ ที่นั่งแถว สอง ซึ่งในรุ่น เจ็ด ที่นั่งจะมาพร้อมเบาะแบบ Premium Relaxation Seat ที่สามารถปรับเอนได้เกือบแนวนอน มีที่วางขาไฟฟ้าและระบบระบายอากาศพร้อมฟังก์ชันอุ่นเบาะ นี่คือระดับความหรูที่มักพบในรถตู้ระดับล้านปลายเท่านั้น แถวที่ สาม และ สี่ ก็ยังคงมีพื้นที่กว้างขวาง และสามารถพับเก็บได้แบบราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุดกว่า สองพันแปดร้อย ลิตร ซึ่งถือว่าใหญ่พอสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัวหรือการใช้งานเชิงธุรกิจได้อย่างสบายๆ ระบบปรับอากาศเป็นแบบไตรโซนพร้อมช่องแอร์รอบคันทำให้ทุกตำแหน่งในห้องโดยสารเย็นสบายเท่ากัน นอกจากนี้ยังมีหลังคาซันรูฟคู่แบบพาโนรามาที่เปิดได้สองส่วน เพิ่มความโปร่งและหรูหราให้ห้องโดยสารมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินเทอร์โบ โดยรุ่นดีเซลเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตรเคอร์ดี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสอง แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง ส่วนรุ่นเบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร จะให้พลังมากถึง สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ซึ่งให้การเร่งแซงที่ยอดเยี่ยมแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ ช่วงล่างของ Carnival สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงในทุกย่านความเร็ว การเข้าโค้งทำได้ดีเกินคาดสำหรับรถในกลุ่ม เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่พวงมาลัยไฟฟ้าแบบใหม่ตอบสนองแม่นยำขึ้น และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Normal Eco Sport และ Smart เพื่อให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ในส่วนของระบบความปลอดภัยเกียร์ก็จัดเต็มไม่แพ้ใคร โดยมีเทคโนโลยี Kia Drive With ที่รวมเอาระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Smart Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Forward Collision Avoidance Assist ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ระบบเตือนการชนขณะถอยหลัง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับคนเดินเท้า ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเตือนคนขับเมื่อตรวจพบความเหนื่อยล้า เรียกได้ว่าครบทุกเทคโนโลยีความปลอดภัยที่รถระดับนี้ควรมี และบางอย่างยังเหนือกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำ ในเรื่องของราคาครับคาดว่า Kia Carnival สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยช่วงราคาประมาณ สอง ล้านถึงสองล้านเก้าแสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องดีเซลและเบนซินเทอร์โบ รวมถึงรุ่น Signature ที่เป็นตัวท็อปสุดพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Alphard Hyundai Staria หรือแม้แต่ Honda Odyssey แล้ว Kia Carnival ถือว่าให้ความคุ้มค่ามากกว่าในหลายด้าน ทั้งความหรูเทคโนโลยีและความสะดวกสบายในห้องโดยสารที่สำคัญยังมีดีไซน์ที่ดูทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใคร สรุปเลยครับ Kia Carnival สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่มองหาความครบเครื่องทางด้านดีไซน์ สมรรถนะความหรูและเทคโนโลยีในคันเดียวไม่ว่าจะเป็นรถสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือใช้ในเชิงผู้บริหารก็สามารถมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับได้อย่างแท้จริง